ทีนี้เทวดาเนี่ยเทวดาบุญเนี่ยเทวดาโชคลาภเนี่ยเขาจะชอบอย่างหนึ่งนะ หนึ่งเขาชอบความเดียงสาความน่ารัก เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าไปรู้มาก รู้มากไม่ได้ ยิ่งรู้มากเท่าไรปั๊บไอ้เทวดานี่จะเกลียดเราเลย แต่เขาชอบคนอ้อน คนพูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลแล้วก็ ปูอย่างนั้นปูอย่างนี้ ปูอย่างนั้นปูอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วต่อจากนั้นแล้วท่านก็ใจอ่อนเอง แล้วท่านก็ให้ ให้โชคให้ลาภ
คือเมื่อเช้าเนี่ยผมว่าไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อหิน แล้วก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งเจ้าของตลาดอยู่ที่ร้อยเอ็ด เขาว่างวดที่แล้วเขาเขาถูกไปห้าแสน ได้ได้ห้าแสนบาทนะครับ เขาบอกว่ามีคนไปกระซิบข้างๆหูว่าหวยออกแล้วนะห้าสิบห้าหนึ่ง
เขาบอกอย่างนี้เลยบอกว่าห้าหนึ่งข้างล่างด้วยนะ
ห้าหนึ่งเขาว่าหวยออกแล้วนะ แล้วผม
เขาก็ซื้อทั้งใต้ดินและลอตเตอรี่
ใช่ใช่เขาก็ได้ห้าแสนแล้วมาไหว้หลวงพ่อหิน
เขาบอกว่าหลวงพ่อหินเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเจอกัน
เขา คือมันมันก็เป็นเรื่องแปลกที่กันอย่างอย่างสิ่งเหล่านี้ ว่าก่อนมันมีไอ้คนหนึ่ง
กลับไปแล้ว
มันมีไอ้คนหนึ่งนะ มันมา มันมา มันมานั่งเนี่ยมันมานั่งลำพึงลำพันนี่แหละ กับปู่ฤาษีเนี่ยกับปู่หินนี่แหละ ไปนั่งอยู่ มันบอกมันเป็นลูกน้องเขามาตลอด มันไม่รู้ว่ามันจะ เมื่อไรมันจะได้ปัจจัยเงินทองไปสร้างบ้าน มันก็ไปบนรับพึงลำพันขึ้นมานะ บนไปบนมามันก็ไปยืมเงินลูกพี่มันนี่ไปซื้อดอกไม้มาจ้าถวายปู่ พอตอนกลางคืนปู่ไปเข้าความฝันมันนะ ดูแต่ว่ามันเอาเงินมาถวายที่นี่เป็นแสนที่ไหน เราเลยถามว่ามึงไปรวยมาจากไหนวะโอ้ ผมถูกหวยสามตัวเอาไปถูกแบบไหน ปู่หินนี่แหละไปลอยไปเข้าความฝันผมไปบอกว่าเลขออกตัวนี้มาเลยถูกสามตัว พอไปถูกสามตัวขึ้นมาปั๊บมันก็เลยมันไม่ใช่มันไม่ได้มันก็ได้ มันได้มาเป็นหลายที่อย่าง แต่เราก็เลยมานั่งคิดขึ้นมาว่าอ่า ฉะนั้นคือหมายความว่าไอ้ความว่าความเดียงสาความน่ารักเนี่ย มันจะใช่เฉพาะแต่พระกายทิพย์เทวดาเท่านั้น มันเหมือนกับว่าเขาถืออันนี้เป็นรักใหญ่เลยนะ มันมาเป็นเรื่องที่น่าคิดขึ้นกัน แต่ปรากฏขึ้นมาว่าอันนี้มันโชคโชคใครโชคมันวาสนาใครวาสนามัน แต่ว่าแค่ความรู้จริงๆคือ ความเดียงสาความน่ารัก และก็อย่าไปรู้มากกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรู้มากไม่ได้ ยิ่งรู้แล้วยิ่งยิ่งรู้แล้วยิ่งห่างไกลเลยเจ้านี่ ยิ่งห่างไกลเลยไอ้เรื่องไอ้เรื่องความรู้ อย่าไปรู้มากมันจะชีวิตสิ่งเหล่านี้ ทำใจซื่อๆมาเพื่อมากราบกราบกราบพระเกาะกราบท่านแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ตามอุปนิสัยของเราเป็นมนุษย์แค่นั้นแหละ แต่พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านจะได้เมตตาสงสารเอาผ่านด้วยกันนะ เอาผ่านเลยนะผ่านเลยแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านนะผ่านด้วยกัน
ขออนุญาตครับหลวงพ่อครับ เอาขอโอกาสเล่าฟังนิดนึงนะครับเหตุที่มาที่นี่ เป็นเหตุเหตุปาฏิหาริย์บังเอิญนะเมื่อวานเมื่อวานผมไปเยี่ยมคนป่วยซึ่งเป็นผู้ที่เคารพกัน คนป่วยนี้ผ่าผ่าสมอง ผ่าสมองแล้วทีนี้ เขาเป็นเส้นเลือดสมองแตกแล้วผ่าสมองแล้วก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็หมอให้กลับจากโรงพยาบาลมหาราชโคราชมาอยู่ที่ประทายที่บ้านเขาบอกว่าระหว่างทางที่เขาเดินทางกลับมาจากมหาราช เขามีเทวดาที่ตามเขามาตลอด มาบอกว่า ให้มาที่วัด แห่งนี้
ผู้มั่นครับ
ซึ่งท่านก็ไม่เคยมานะครับท่านก็ไม่เคยมาท่านเป็น
อืม
เป็นผู้บริหารเก่าแล้วก็เกษียณแล้วก็เป็นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วผ่าสมองซึ่งหมอนั้นให้บอกว่ามีโอกาสรอดน้อยมาก แต่ตอนนี้เห็นว่าพรุ่งนี้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วผมไปเยี่ยมเมื่อวานนี้ก็เลยบอกว่าท่านบอกให้มาที่นี่ แล้วก็ว่าถ้ามาที่นี่จะมีโอกาส ถูกหวยว่างั้น แต่ว่าเขาบอก เขาบอกเขาบอกญาติเขาญาติเขาตอนนั้นเขาก็อยู่ในโรงพยาบาลที่กำลังแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะญาติเขาไม่มีคนมา แต่ว่าเก้างวดที่แล้วคนที่เข็นเข็นเตียงเขาถูกห้าหนึ่งเขาบอกเขาพยายามบอก เขาก็เลยบอกว่า ก็ถ้ามีโอกาสก็ให้มากับพระอาจารย์ที่นี่แล้วก็ให้ให้ search ดูนะเขาบอกว่าวัดอ่านี่แหละครับที่วัดแล้วก็ search ดูก็เลยมาก็เลยมาที่นี่ครับพระอาจารย์ก็เขาก็เลยอยากถามว่า อ่าเทวดาองค์ที่ที่ตามมาแล้วมีจริงไหมแล้วก็ก็ได้เป็นเป็นใครที่ตามเข้ามาครับผม
เออ คืออย่างนี้ไอ้เรื่องเทวดาเนี่ย คือเทวดากับกับกับมนุษย์เนี่ย คือจริงๆแล้วนี่เขาจะน่าจะ ส่วนหนึ่งบุญเก่าอันที่สองเขาอยากจะ อยากจะอยากจะให้ คนป่วยได้สร้างบุญ
ครับ
แต่ทีนี้ทางนี้ไปเจอนะไปเจอของจริงเลยแหละ จริง เออไปเจอของจริง ที่พูดไปแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อ มันไปมี ไปมีหลวงตาอยู่รูปหนึ่ง รู้จักกันมานาน ทีนี้ท่านก็เวียนไปนะตอนก่อนที่ท่านยังไม่ตายเนี่ย ท่านจะเวียนไปเวียนมาเวียนมาเวียนไป พอเวียนมาเวียนไปขึ้นมาปั๊บอีคราวนี้นี่อยู่ๆท่านก็เลยถามทางนี้ว่า อาจารย์แดงอะไรเงี้ย ผมเนี่ยอยากจะหา อยากจะหา ลูกศิษย์อย่างท่านเนี่ยสักคนหนึ่ง ให้มารับบุญผม เพราะว่าผมเนี่ยนะ ติดต่อกับพวกเทวดาได้ ทีนี้ไอ้เราเนี่ยเลยมาบอกลูกศิษย์บอกว่าเนี่ย หลวงตาเนี่ยท่านพูดอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าเชื่อไหมว่า ท่านเนี่ยก็เป็นพระที่กระจอกกระจอกกัน แต่ว่าท่านจะชอบนั่งสมาธิเนี่ย ชอบนั่งสมาธิชอบเป็นคนที่ คือชอบ ชอบภาวนาน่ะ ทีนี้ท่านเนี่ยไปมีลูกศิษย์แต่ว่าลูกศิษย์ก็ไปมีแต่ก็ให้โชคลาภเขาเนี่ย แต่ว่าถูกที่ละยี่สิบบาทสามสิบบาท แต่เขาพอไม่เห็นลูกศิษย์ของท่านนี้ขึ้นมาเชื่อไหมว่า ท่านมีบอกว่ามันต้องอย่างนี้นี่ ถึงจะ ผมชอบไอ้ลูกศิษย์อย่างนี้เนี่ยแต่มันหาไม่มี และไอ้พวกลูกหลานของผมนี่มันชอบด่าผมมันหาว่าผมนี่ คือเป็นพระที่ก๊อกอย่างเงี้ย เชื่อไหมว่าจากนั้นเป็นต้นมาปั๊บท่านก็ท่านนี่ก็เลยก็เลยรู้จักกับท่านก็เลยไปเยี่ยมนะ ไปเยี่ยมขึ้นมาท่านก็ พาเดินดูวัดสำนักสงฆ์ของท่านเดินไปเดินมา พอแต่ตอนกลับ ท่านก็เลยเรียกไอ้ลูกศิษย์ท่านเนี่ยไปอีหนูไอ้หนู มึงน่ะมีเงินเท่าไหร่ มึงกล้าซื้อหวยเท่าไหร่เนี่ย ท่านก็เลยท่านก็ไอ้เขาเรียกว่าหลวงตาว่าอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าไอ้เราก็ เพราะว่า เขาก็พูดว่าตัวจะกี่เงินก็ซื้อได้ เขาก็บอกว่าเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะให้หวยสามตัวเลย เชื่อไหมว่า มองดูสภาพของท่านมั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 นก็คงจะไม่ขลังนะ เออ พอแต่มันได้หวยมาปั๊บ มันก็ถามว่าหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงตาที่เชื่อถือได้ไหมเราเนี่ย โอ้ก็ไม่รู้แค่กันนะก็ ก็รู้จักกับท่านมานานแล้วแต่แต่ไม่เคยว่าแต่รู้จักแต่ขลังไม่ขลัง แต่ท่านก็ใช้ชีวิตอยู่แบบก่อนนะ ผลปรากฏขึ้นมาว่า เชื่อไหมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันได้หวยมาก็ไปวางเอาไว้ พอมันหวยออกออกสามตัวตรงๆเลยนะ เออออกสามตัวตรงๆเลย พอออกสามตัวเราก็เลยไอ้พวกนี้ก็เลยไปขอขมาท่านเราไปซื้อสักบาท เอาสังฆทานไปถวายท่านอยู่ ก็บอกว่าทำไมทำไมถึงไม่ซื้อไม่ซื้อเนี่ย เออเพราะไม่เชื่อ และบุญไม่สัมพันธ์กันด้วย เขาก็เลยถามว่า ทำไมอาจารย์แดงพูดทำไมพวกโยมถึงเชื่อ แล้วหลวงตาพูดเนี่ยทำไมโยมถึงไม่ค่อยเชื่อเราเนี่ย มันไม่เหมือนกันหลวงตา เออ พอจากนั้นเป็นต้นมา ท่านมาอีกแล้วเออท่านมาอีกแล้ว ท่านมาอีก พอมาอีกขึ้นมาป้ามีใครก็มานั่งคุยกันคุยไปคุยมา ท่านก็ชวนไปบ้านของท่าน พอชวนไปชวนมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโยมไม่ต้องไปหาอาตมาหรอกเดี๋ยวอยู่ก็ว่าเดี๋ยวมาคอยอยู่เนี่ยแล้วอาตมาจะมาอีกจะขี่มอเตอร์ไซค์มา ไปลูกศิษย์เนี่ยขี่ไอ้มอเตอร์ไซค์ไอ้ไอ้ไอ้สองล้อนะ นั่งท่านนั่งสองท่าอยู่ว่า นั่งก็ว่าท่านก็มาหาอีกแล้ว ท่านบอกไม่หายพวกนั้นอะไรพวกนั้นปากไม่ค่อยดี พอไปไปมามาท่านก็มาให้พอมาให้ขึ้นมาก็บอกว่า มันมันคงไม่มันคงไม่แม่นถึงสองงวดสามงวดอะไรนั่นหรอกมันดันไปพูดอีกอ่ะ คนสุดท้ายอ้าวออกก็มาจริงๆนะออกเลย ท่านก็คาดคะเนว่าท่านคงจะได้เงินจากเราแค่สองสามหมื่นเนี่ยไม่ได้เลยไปออกอีกแล้ว บางวันที่สาม บางวันที่สามท่านก็พูดนะท่านก็พูดแบบเล่นหัวไปนะ โอ้ย ไอ้ผีเนี่ยมันมาบอกว่างวดนี้ก็พอแล้วหลวงตาเอ้ยหลวงตาไม่มีวาสนาจะสร้างวัดหรอก เพราะหลวงตาไม่เคยสร้างบุญหลวงตาหลวงตาสร้างบาปมานานหลวงตาไม่ได้สร้างบุญปล่อยไปตามยถากรรมอย่างนี้แหละ ผีมันให้สามงวด พอผีมันให้สามงวดมาปั๊บอีกคราวดีมั่งว่าที่สาม วาดว่าท่านให้มานี่เราเลขสามตัวนะ ให้มา วาดว่ามันเจองานอะไรต่างๆมันสารวนไงก็จะให้เรื่องงานแล้วไม่ไปซื้อหวยท่าน ว่าว่าหวยออกไปอีกนะโอ้โหทุกคนนี่ต้องถือถือขมาขอขมาลาโทษท่านเลยนะ หลวงตารู้แล้วว่าพวกเองไม่เชื่อไม่เชื่อหลวงตาหรอกมาเดียวอย่าง อีกคราวนึงว่าพี่ศรีมันไม่มาแล้วมันไม่มา เพราะว่าขอมาจากสามงวดมันมาให้มันเอง เราเลยถามว่าเราหลวงตาไอ้ลูกศิษย์หลวงตามีโชคไหมมันก็ไม่มีคือกันนั่นแหละว่าอย่างเงี้ย แม่หวังว่าจะจับลูกศิษย์อาจารย์แดงล่อแค่ตัวละห้าหมื่นไม่เลย เปล่ามันเลยไอ้ผีมันกลับบ้านมันแล้วตอนนี้ มันมาอาศัยอยู่วัดด้วย พอมันอาศัยอยู่วัดเลยจะทำยังไงล่ะมันไม่มาแล้วก็ไปหายแล้วโว้ย ไอ้เราก็มานั่งคิดขึ้นมาว่าเออมันเป็นเวรเป็นมันนั่นอะไร ว่าว่าท่านตายจริงๆนะหลังจากนั้นเป็นต้นมาท่านก็ตายแบบวัดร้างๆเนี่ยไม่มีคนอยู่อ่ะ ท่านก็เล่าให้ฟังเลยว่าโอ้มันเป็นกรรมเป็นเวรของผม ผมอุตส่าห์ว่าจะมีโชคมีลาภ อย่างเงินมาสร้างวัดก็ไม่การไม่มีเพราะกรรมเวรมันมากท่านก็เลยเล่า สามงวดที่ต่อกันจนยอมเลยนะว่าโอ้โหมันเป็น ไอ้ผีมันมาอยู่ด้วยนะ ผีมันมาอยู่ด้วยผีท่านเรียกว่าท่านไม่ได้เรียกเทวดาท่านเรียกว่าไอ้ผี ผีมันมาอยู่ด้วยมันจะมาแต่ว่าท่านก็แก่แล้วนะ ไปไปมามาท่านก็เลยท่านก็เลยเสียชีวิต มันโรคชราน่ะโรคแก่น่ะ แก่แล้วท่านก็มีโรคประจำตัว
หลวงพ่อครับทำไมเทวดาจึงรู้หวยครับจึงรู้หวยออกอะไรเขามีอะไรพิเศษ
โอ้ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า
เขามีอย่างหูทิพย์ตาทิพย์อนาคตังสญาณแบบรู้อนาคตอย่างนั้นหรือเปล่า
มันอย่างนี้เรียกว่าคืออย่าง อย่างระบบสวรรค์เนี่ยอย่างมนุษย์เนี่ยเป็นกายหยาบ แต่ทีนี้อย่างหวยเนี่ยมันเป็นของที่เสี่ยงทาย และมันปกปิดได้ แต่ทีนี้เขาก็ให้คนเนี่ยเสี่ยงทายโดยการเอาของเนี่ยไปปิดบังเอาไว้ แต่ทีนี้มันปิดบังกายทิพย์ไม่ได้นะเพราะกายทิพย์เนี่ยเขาเป็นของที่ละเอียดแล้วเขามีฤทธิ์ด้วย และในขณะเดียวกันนี้มนุษย์จำนวนมากเนี่ยสร้างบุญอย่างเดียว แต่ไม่เคยถอนทุนคืน ก็เลยมันร้อนไปถึงทวยเทพเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ บอกว่า ใครก็แล้วแต่ ที่ทวยเทพเทวดาเนี่ยจะสงเคราะห์ โดยที่ว่าคนนั้นเนี่ย มีคุณความงามดีจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่เคลือบแคลงสงสัยเลย จงอนุโมทนาให้คนนั้นเถิด ทีนี้คนเราเนี่ยเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยหนึ่งทำมงคลสามสิบแปดประการเนี่ย คนเขาเรียกทำองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ ดูแลพ่อแม่อย่างดีก็รวยได้ สวดมนต์ไหว้พระก็รวยได้สร้างบุญ ก็รวยได้ แล้วก็ สงเคราะห์ช่วยเหลือก็เจริญรุ่งเรืองได้ ปฏิบัติธรรม ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นสมณะชีพราหมณ์ก็เจริญรุ่งเรืองได้ คือความคุณงามความดีเหล่านี้เนี่ย มันจะถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อไปแข่งขันว่า ใครจะเป็นคนที่อันเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหมด โดยเขาตั้ง รางวัลเอาไว้ให้มนุษย์เนี่ยมีอยู่หลายประเภทในการ มันไม่ใช่เฉพาะแต่หวยนะ มันไม่ใช่เฉพาะแต่หวย ใครก็แล้วแต่ที่ฉันที่สร้างบุญกุศลมาจนชนะใจอมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย บุคคลผู้นั้น จะได้รับพร ทีนี้พรเนี่ยมันมีอยู่หลายประเภท หนึ่ง เศรษฐี เจ้าคนนายคน ร่ำรวยโชคลาภ และเป็นที่รัก ของ มนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของมนุษย์นี่มีใครบ้างก็พวกดารงดาราพวกนักร้องนี่เอง นี่เป็นเจ้าคนนายคนก็ อาจจะไปเป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็ร่ำรวยนี้ก็ ก็มีเยอะ มีเยอะ ทำมาค้าขาย หากินถูกช่องทางก็เจริญรุ่งเรือง อันนี้ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นรางวัลที่สวรรค์จัดสรรให้ แต่ทีนี้สวรรค์จัดสรรให้นั้นเนี่ยความดีนั้นเนี่ยจะต้องมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรไม่สามารถติฉินนินทาได้ อุปมามันเหมือนกับว่า เรามันเหมือนกับเราเอาโฉนดที่ดินของเรา เอาไปจำนำธนาคาร ธนาคารดูไปดูมาอาจไม่ใช่ของคนอื่นเวลาเราเอาไปปั๊บเราก็เอามา ทำธุรกิจ เราก็ผ่อนเขาง่ายๆหน่อยผ่อนเขาสบายหน่อย ไม่มีไฟร้อนก้น แล้วก็ไม่มีคนมานินทาเพราะมันเป็นบ้านของเราเป็นโฉนดของเรา แต่ถ้าเราเอาของคนอื่นไปที่ สามวันเจ็ดวันที่ยังไงก็ต้องโดนด่า ทีนี้คนที่โชคดี ผีหาซาตานไม่สาปแช่ง ไม่ตัดแขนตัดขา ไม่ตัดลูกฆ่า ให้ไปแปรพักเป็นของคนอื่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ มันทำให้เราสบายใจ เพราะว่าตัวเราเองนี่เนี่ย เป็นที่รักของอมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นสองสามอย่างที่เล่ามานี้เนี่ยเขาเรียกว่า ชนะใจ มนุษย์และเทวดา ไอ้โชคลาภนี่มันก็เป็นหนึ่ง ใน ในรางวัลที่สวรรค์จัดสรรให้ ในรางวัลที่สวรรค์จัดสรรให้ และคนที่เขาเจริญรุ่งเรืองเลยที่เขาไม่มีโชคลาภเลยเขาก็รวยเขาก็มีคือกัน แต่ว่านั้นคือสวรรค์จัดสรรให้เขา แต่ว่าคนคนนั้นจะต้องไม่มีมลทิน จะต้องไม่มีคำครหานินทาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย คนคนนั้นก็จะต้องมีนิสัยดีเลยล่ะ อันนี้ก็ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดได้เพราะว่าสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเอ้ยสามอย่าง อย่างที่หนึ่ง บุญเก่าติดตามมา อย่างที่สอง อุปการะผู้มีพระคุณด้วยใจอันยิ่ง อันที่สามสร้างบุญกับพระอริยบุคคล และมีกุศลอันแรงกล้า สามอย่างนี้เป็น เขาเรียกว่าได้กล่องดวงใจของสวรรค์ไป